สวัสดีทุกท่านครับ เจอกัน วันศุกร์สุดท้ายของสัปดาห์นะครับ วันสุดท้ายของการเรียนระบบเครือข่าย วันนี้เป็นสอบปฏิบัตินะครับ สอบปฏิบัติ สอบเป็นกลุ่มนะครับ ช่วยกันเป็นกลุ่ม จะแยกจะแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่หนึ่งกับกลุ่มที่สองนะครับ กลุ่มหนึ่งกับกลุ่มสองมีอุปกรณ์ให้ มีอุปกรณ์ให้นะครับ สถานการณ์จำลองนะครับ มีผู้จัดการร้านอินเทอร์เน็ตแห่งหนึ่งนะครับกำลังมองหาผู้ให้บริการนะครับ รับติดตั้งระบบเครือข่าย เพื่อปรับปรุงระบบเครือข่ายเดิมนะครับ ซึ่งใช้งานไม่ได้แล้ว มีอุปกรณ์ให้นะครับ ที่เซตไว้ให้เลยนะครับ อ่าทีเนี้ย เราจะทำหน้าที่เป็นร้านค้านะครับ เพื่อไปนำเสนอผู้จัดการร้านตรงนี้นะครับ การการเซตหมายเลข ไอ พี นะครับร้านที่หนึ่งให้อยู่ในวงของสิบนะครับร้านที่สองให้อยู่ในวงของยี่สิบตัวเลข ด้านหลังคือเปลี่ยนได้นะครับ ทีนี้เกณฑ์การตัดสินว่า จะรับหรือไม่รับนะครับ อันแรก ผังระบบเครือข่ายนะครับ แบ่งหน้าที่กันในกลุ่มเนาะใครจะเป็นคนออกแบบผังระบบเครือข่ายนะครับ การติดตั้งเซิร์ฟเวอร์ ทำเป็นเว็บเซิร์ฟเวอร์ทำเป็นไฟล์เซิร์ฟเวอร์นะครับ การติดตั้งระบบเครือข่าย การเข้าหัว อาร์ เจ สี่สิบห้า นะครับ การจัดระเบียบสายแลน และสังเกตเห็นว่าที่เราฝึกซ้อมกันมาสายแลนมัน ไม่เป็นระเบียบเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ในการเกณฑ์ตัดสินก็คืออยู่ที่การจัดระเบียบสายแลนด้วยนะครับ อย่าให้มันปนกัน การติดตั้งอุปกรณ์ Access Point นะครับ เพื่อปล่อยสัญญาณ กลุ่มที่หนึ่งครับ ปล่อยอยู่หกสัญญาณคือตั้งแต่ จี หนึ่ง ถึง จี หนึ่ง เอ พี หนึ่ง ถึง จี หนึ่ง เอ พี เก้า นะครับ กลุ่มที่สองก็เป็น จี สอง เอ พี หนึ่ง ถึง จี หนึ่ง อ่าต้องเป็น จี สอง นะครับ จี สอง เอ พี เก้า นะครับ ทีนี้พอติดตั้งเสร็จปุ๊บการตรวจสอบการใช้งานของระบบระบบเครือข่ายคือทุกเครื่องนะครับ สามารถรับและส่งไฟล์จากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้ ก็คือเครื่องเซิร์ฟเวอร์จะต้อง แชร์โฟลเดอร์ที่รับและส่งไฟล์ได้นะครับ อันที่สองก็คือสามารถดูเว็บไซต์ ผ่านจากเครื่อง client นะครับ เครื่องลูกมาเปิดดูจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ อ่าทีนี้ตรงผังระบบเครือข่ายเนี่ย เอามาทำเป็น เว็บไซต์นะครับ เอามาทำเป็นเว็บไซต์แล้วไว้ในเซิร์ฟเวอร์เพื่อที่จะ ไว้นำเสนอนะครับ นี่เกณฑ์การตัดสินประมาณนี้นะครับ อ่าทีนี้ ไฟล์ตรงนี้ ผมได้อัปโหลดไปอยู่ในเครื่องของ ที สาม นะครับทุกท่านโหลดไปดูได้เลยนะครับ ที สาม โฟลเดอร์แชร์นะครับ เครือข่าย ออกแบบระบบเครือข่าย มีให้หมดนะครับ มีรูปให้หมด โจทย์อยู่ตรงนี้นะครับ โจทย์ อ่ะทีนี้เป็นสองกลุ่ม เพื่อไม่ให้เป็นการได้เปรียบเสียเปรียบนะครับ มีฉลากให้ เรามีฉลากให้นะครับ ใครจับได้ จี หนึ่ง ก็อยู่กลุ่มแรก ใครจับได้ จี สอง ก็อยู่กลุ่มที่สองนะครับ พอ ได้สมาชิกกลุ่มแล้วนะครับทำการแบ่งหน้าที่กันนะครับทำการแบ่งหน้าที่กัน แบ่งหน้าที่กัน แล้วก็ใส่ผู้รับผิดชอบในการ ทำแต่ละหน้าที่นะครับ โอเค เริ่มมาจับฉลากได้เลยครับ ไม่ถนัดในการ config ก็ช่วยในการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ แต่ละคนความสามารถมันจะหลากหลายไม่เหมือนกันนะครับ
จริงคำถาม โชคดี
ได้อยู่ด้วยกันไหมครับ
ไม่ได้
ไม่ได้อยู่เนาะซ้อมอยู่ด้วยกันแต่เวลาสอบจริงไม่ได้อยู่ด้วยกันนะครับอ่าลองเปลี่ยนดูนะครับ
จัง
ได้กลุ่มแล้วลงมือทำเลยครับ ใครถนัดในการออกแบบผังระบบเครือข่ายก็ลงมือทำได้เลย แต่ละส่วนมันสามารถแยกทำแยกงานกันทำได้นะครับ ทำระบบเครือข่ายติดตั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับ แยกกันได้เลย ติดตั้งระบบเครือข่ายเข้าหัว อาร์ เจ นะครับจัดระเบียบสายแลน config access point นะครับ แต่ละงานมันแยกงานกันอยู่แล้วแบ่งหน้าที่กันนะครับ
มีมีหัวอยู่หัวใช้สามสาม
เหมือนกับ เป็นร้านรับออกแบบจริงๆครับ จะมีผู้จัดการร้านเป็นคนจัดการทุกคนนะครับ แบ่งคนนี้ให้ทำหน้าที่อะไรนะครับ คนไหนที่ถนัดในด้านการ config ก็ให้ไปเซตอุปกรณ์ คนไหนถนัดในการติดตั้ง Windows ก็ไปทำเซิร์ฟเวอร์นะครับ คนไหนไม่ค่อยถนัดอะไรเลยก็หยิบจับอุปกรณ์นะครับ ราคาเงินเดือน rate ราคามันก็ต่างกันนะครับ จำลองจากสถานการณ์จริงเลย
ขายไม่ก่อร้าน
ตัว Access Point สามารถแยกไป config ได้เลยนะครับ หนึ่งนะครับ ทั้งหมดจะต้องตั้งอยู่ เก้า ชื่อนะครับ จี หนึ่ง เอ พี หนึ่ง จี หนึ่ง เอ พี สอง นะครับจนถึง จี หนึ่ง เอ พี เก้า กลุ่มที่สองก็เปลี่ยนเป็น จี สอง นะครับ G ก็แทนด้วยชื่อกลุ่มนะครับ เอ พี หนึ่ง ก็คือ ตัวที่หนึ่งนะครับ เอ พี สอง ก็ตัวที่สองนะครับ กลุ่มที่สอง config เอ พี เรียบร้อยแล้วนะครับ คะแนนมันจะกินกันเข้าสามเลยครับ ความระเบียบเรียบร้อยแล้วนะครับ Access Point สองเครื่อง เครื่องแรกที่เป็น ที พี Link จะ config ได้ชื่อเดียวนะครับ อีกอันหนึ่งที่เป็น Linksys จะ config ได้อีกแปดชื่อนะครับ รวมกันเป็นเก้าชื่อ เอาโทรศัพท์มาแอบดูตัวปล่อยสัญญาณของกลุ่มสองได้ครับ ขึ้นหมดละนะครับ ให้มัน ไอ พี อยู่เป็นระบบเดียวกันครับ สามตัวแรก สามชุดแรกให้มันให้มันเหมือนกัน โอเคทุกกลุ่มเซต ตัว Wi-Fi ถูกต้องนะครับ ข้อที่สี่ผ่านทุกกลุ่มนะครับ ข้อที่สาม ข้อที่สามก็ต้องลุ้นว่า ตอนเครื่องลูกติดต่อกับตัวเซิร์ฟเวอร์ครับได้ไหมนะครับถ้าได้ทุกเครื่องก็แสดงว่าเข้าหัวถูกต้องนะครับ ระหว่างตรวจงานนี้นะครับก็พยายามเก็บสายในข้อที่สามให้ดีนะครับเราจะคะแนนจะกินกันตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้
ดีๆเก็บดีๆ
ตรวจ Wi-Fi นะครับเมื่อกี้ตรวจมาแล้วผ่านทุกกลุ่มนะครับอ่าทีนี้ผมจะตรวจเครื่องที่หนึ่งเครื่องที่หนึ่งมันอยู่ในคลาสของจุดสิบนะครับเพราะฉะนั้นไอ
เก็บได้แล้วที่จริงอ่ะ
พี ของผมต้องเปลี่ยนเป็น
ตั้งใหม่ง่ายกว่าเนาะ
จุดสิบนะครับ
จำยาก
ไอการเปลี่ยนตรงนี้นะครับถ้าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตปุ๊บเราก็เปลี่ยนทั้งวงของเราเป็นอยู่ในจุดอะไรครับ
ยี่สิบ
ถ้าจะใช้อินเทอร์เน็ตต้องจุดอะไรครับ อินเทอร์เน็ตของห้องนี้ต้องใช้จุดอะไรครับอยู่ในคลาสของอะไร
หนึ่ง หนึ่ง
จุดสองนะครับ ถ้าจะใช้อินเทอร์เน็ตก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นจุดสองนะครับแล้วก็ สามตัวนี้ก็กรอกมานะครับถ้าจุดสิบจะเข้าอินเทอร์เน็ตไม่ได้อยู่คนละวงกันนะครับอันนี้จะเข้าไปเช็คกลุ่มที่หนึ่งเพราะฉะนั้นกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่หนึ่งมันเป็นจุดสิบผมก็ต้องเซตเครื่องของผมให้มันอยู่ในกลุ่มของกลุ่มที่หนึ่งนะครับ
Administrator
อ่าก่อนอื่นเช็คดูเช็คดู <coughs> แชร์ไฟล์นะครับ อันนี้ ไม่ลืมนะครับหนึ่งเก้าสองต้อง backslash ด้วยนะครับการเข้าดูไฟล์
ไอ ซี
จุดสิบจุดหนึ่งเซิร์ฟเวอร์เป็นจุดหนึ่งครับ แสดงว่าถ้ามีรหัสก็สามารถเข้าไปได้นะครับโอเคนี่ถูกต้อง
สองห้าหกหนึ่งนะครับ สอง
สองห้าหกหนึ่งครับสองห้าหกหนึ่งดอกจัน
อ้าวต่อไป เช็คเว็บไซต์ครับ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสิบจุดหนึ่ง
มีหรือเปล่า
ถ้าขึ้นตัวนี้หมายความว่าเว็บไซต์เนี่ย web service เนี่ยเปิดใช้งานนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเก็บ
G R R
เก็บเว็บอยู่ในโฟลเดอร์ไหนนะครับ
เอ
ถ้าเรียกผ่านเว็บมันจะเป็น slash นะครับถ้าเรียกผ่านเครือข่ายมันจะเป็น backslash นะครับมันจะสลับกันตรงนี้อยู่นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์เว็บไซต์ด้วยครับ แล้วก็โฟลเดอร์ dot เนาะ คือไฟล์ index
โอเคเข้าได้แล้ว
htm นะครับ โอเคถูกต้องนะครับ
ขอดู
แต่ว่ามันสังเกตดูว่าถ้าเราทำจาก Word นะครับแล้วเซฟเป็นไฟล์เว็บไซต์เนี่ย ถ้ามันเป็นรูปภาพมันจะเพี้ยนนะครับมันจะขยับมันไม่ตรงกับที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นมันมันเลยมีโปรแกรมเฉพาะทางที่สำหรับทำเว็บไซต์ยกตัวอย่างเช่นพวก Dreamweaver พวกนี้นะครับมันจึงจะไม่เพี้ยนนะครับ
อุ๊ยผิด
อ้าวผ่านนะครับ โอเค
สวัสดี
ทีนี้ผังจริงๆ เดี๋ยวขอดูผังก่อนเนาะ เห็นไหมครับเห็นข้อผิดพลาดไหมครับ
ต่อเข้ารูเดิมต่อ
เนาะ ต่อเข้ารูเดิมนะครับไม่รู้จะเสียบยังไงนะครับ
ด้วยความรีบ
จุดเน้นย้ำนะครับที่ผมให้ออกแบบระบบเครือข่ายเนี่ย เพราะว่าเป็นระบบเล็กๆเราก็จับได้เราทำเองเราจับได้เนาะแต่ถ้าระบบมันใหญ่ขึ้นนะครับแล้ว เราทำระบบไปแล้วนะครับแล้วเกิดวันดีคืนดีเราอาจจะต้อง ให้คนอื่นมาดูแลแทนเรานะครับถ้าเราไม่มีระบบตัวนี้ปุ๊บ คนอื่นที่มาต่อเราเนี่ยมันจะลำบากมากไม่รู้ว่าสายเส้นเนี่ยมันเป็นของเครื่องไหนนะครับพอมันเกิดข้อผิดพลาดมาปุ๊บเนี่ยเราไม่มีผังตัวเนี้ยมันจะแก้ลำบากนะครับ เพราะฉะนั้นจุดสำคัญเลยก็คือให้ฝึกการออกแบบแล้วก็การดูผังไว้นะครับ โอเคต่อไปกลุ่มที่สองนะครับกลุ่มที่สอง ก็ต้องเปลี่ยน ไอ พี เป็น จุดสิบนะครับไปจุดยี่สิบ ถ้าผมเปลี่ยนตรงนี้ด้านหลังเป็นจุดหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เพราะอะไรครับ
ชนเซิร์ฟเวอร์ครับ
มันจะชนกับเซิร์ฟเวอร์นะครับ สามชุดแรก ต้องอยู่ในคลาสเดียวกันแต่ตัวสุดท้ายห้ามเหมือนกันนะครับถ้าเหมือนกันปุ๊บเพียงหนึ่งตัวระบบเครือข่ายเรา มีปัญหาทันทีนะครับหนึ่งร้อยมีไหมครับสี่เครื่องห้าเครื่องเมื่อกี้มีมีคนใช้ไหมครับไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
มีสองกล่อง
โอเคผมใช้หนึ่งร้อยนะครับ อ่าเรียกผ่านเว็บนะครับ สองศูนย์ ดูว่า web
ดับเบิลยู เว็บ
service ใช้ได้ไหมนะครับโอเคผ่านนะครับทีนี้เก็บอยู่ในโฟลเดอร์อะไรครับ
ดับเบิลยู เว็บครับ
เว็บนะครับถ้าเรียกผ่านเว็บต้องเป็น slash นะครับถ้าเรียกผ่านเครือข่ายต้องเป็น back slash นะครับ ตามด้วยชื่อไฟล์ว่า
ดับเบิลยู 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 ดอท คอม
อ่าก็ดูได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้ตั้งน่าจะเป็นตั้งชื่อ default เป็น index dot html นะครับ โอเคอันนี้ ไม่เพี้ยนนะครับ ไม่เพี้ยน ออกแบบสวยงาม ฮะข้อผิดพลาดมีไหมครับเจอไหมครับเนี่ย อาจจะเป็นที่เว็บเนาะทีนี้ไปดูไฟล์จริงๆเนาะอันนี้ยังไม่คอมเมนต์ต้องดูไฟล์จริงๆก่อนนะครับ สำนักเดียวกันอยู่ในไหนครับ
กลัวตัวเองลืม กลัวตัวเองลืมครับ
ไฟล์ต้นฉบับของระบบเครือข่ายไว้ในโฟลเดอร์ไหนครับ
ก็ w w w เว็บเหมือนกัน
เว็บ นี่เลยหรือเปล่าเนี่ยทำเป็นรูปเลยใช่ไหมถึงว่ามันไม่เพี้ยนนะครับ สายเนาะสายอย่าให้เกินมานะเอาถึงจุดแค่นี้ก็พอเหมือนกับว่ามันต้องมาอยู่ข้างหลังละนะครับไอ้ตรงนี้ด้วยนะครับสายแลน การแลนอยู่ข้างข้างฝาเลยนะครับ โอเคจุดอื่นผ่านนะครับ ข้อปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆเนาะไม่เป็นไรนะครับ โอเคถือว่าทั้งสองกลุ่มผ่านนะครับทีนี้ถ้าเราจะใช้อินเทอร์เน็ตเราก็เปลี่ยนวง ที่เป็นของแต่ละเครื่องนะครับ จากจุดสิบนะถ้าจะใช้อินเทอร์เน็ตของที่นี่ก็เปลี่ยนเป็นจุดอะไรครับ จุดสองนะครับจุดสองเพราะว่าระบบของที่นี่ใช้จุดสองนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นจุดสองก็ต่ออินเทอร์เน็ตออกได้แล้วนะครับ หรือว่าจะเอาแบบรับ auto ก็ได้นะครับ แต่ว่า ต้องมีข้อ ที่อันนั้นอย่างหนึ่งก็คือตัวเซิร์ฟเวอร์ครับตัวเซิร์ฟเวอร์ห้ามเซตเป็น auto ต้อง fix ไอ พี ไว้นะครับ ไม่งั้นการเรียกใช้งานหลังจาก restart ไปแล้วหมายเลข ไอ พี ที่มันรับมามันจะเปลี่ยนเราจะเข้าใช้งานไม่ได้นะครับ โอเค มีข้อ สอบถามไหมครับ ทุกกลุ่มผ่านนะครับ